มาเลยเพื่อนไปสวยขยี้ใจ ไปโยกก่อน มีแต่กินมีแต่กิน ไปโยกก่อนกินเยอะ ไป เลยเธอ โยกไปโยกไป โยกไปโยกไป ออกกำลังกาย รีดก่อนเพราะว่ากินเยอะค่ะกินเยอะไหมไปโยกไป กินไปกินไปอุ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็อยู่ตรงนี้ สวยขยี้ใจ ไม่ยอดยายี หัวรีดออกก่อนเอวก่อน รีดออกไปรีดออกไป ตีกอล์ฟก่อน ซ้ายขวาซ้ายก่อน สอง โยก ว่าเอาบุญ โยกไปโยกซ้ายโยกขวา ลงเลย เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง นมไม่ลด ไม่ให้นมลดนะคะไม่ให้นมลด ที่มือสอง น้องแกคิดว่าเอาบุญ โยกไป โยกไปวันนี้มีแดด มีแดดนะไปวิ่งไปวิ่งไปไปวิ่ง จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง โยกไปยืดไปยืดไปยืดไปออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครอยากมี อย่าลืมออกกำลังกาย ยอดยายีไม่ยอดยายี ทวิสตีมือสอง โยกไปโยกไปโยกไป ซ้ายขวาซ้าย อุ้ยเหงื่อดูสิเหงื่อ โยกไปยกขึ้นเลยแขน เหงื่อทะลักแล้วเหงื่อทะลักแล้ว อุ้ยกระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หลงรักเธอเข้าแล้ว ไม่ยอดโยกไปโยกไป ออกกำลังกายจนให้เหงื่อ อย่ายี ใจเธอดวงนี้อุ้ยสั่นขน นมหกสลับสั่นเอา ตี ยกซ้ายยกขวา ได้เอวได้ขานะคะยกขึ้นสูงสูง กัน ตามวัยอันสมควร ออกกำลังกายที่บ้านนี่แหละมันถึงประหยัดค่ะ ดูสิเหงื่อ เห็นเสื้อไหมกำลังเปียก ยก ออกกำลังชอบออกกำลังกายที่บ้านมันถึงไม่ ต้องไปจ่ายตังฟิตเนสนะคะจึงจึงจึง ยกไปยกซ้ายยกขวา ไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งต่ออากาศดี ด้วยสติ มือสองไป อุ้ยเหงื่อทะลักเลยวันนี้มัน อากาศเดี๋ยวเปิด วันนี้แดดค่ะวันนี้แดด วันนี้แดดวันนี้แดดดูวันนี้แดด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  ไปดื่มน้ำก่อน